The fucking house down.
อ๋อก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราจะมารีวิวตัว FENNIK' กันนะครับพี่ อ่ะถึงไม่ซีกัน ว่า หรือไทยบ้านเรียกว่ากระรอกน้อยจอมตะกะ เนี่ย เป็นอย่างเงี้ยผมก็แค่มาทดลองว่า skill สองมันจะสร้างความเสียหายอะไรไหมเนี่ย skill ฮะ FENNIK' กลิ้งไปข้างหน้าเพื่อลดความเพื่อ ลดความเร็วเคลื่อนที่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสองวิ ความเสียหายทางกายภาพ สร้างความเสียหายทางกายภาพ หนึ่งร้อยบวกหนึ่งร้อยหกสิบหก ให้แก่ศัตรูระหว่าง นอกจากนี้ยังสร้างรอย ฟ้าเอาไว้ตาม ที่กลิ้งผ่านสร้างความเสียหายสี่สิบสองทุก ศูนย์จุดยี่สิบสอง วิแค่นั้น นี่เราจะมาลองดู ปั๊บ โอ้ทำความเสียหายอยู่ฮะเนี่ย FENNIK' ฮะแต่ผมไม่ชอบเล่นแต่ก็ อ๋อได้อยู่ได้อยู่ อ๋อแป๊บนึงฮะ ผมก็ชอบมันอยู่ แต่ skill นี้มันมีฮะเนี่ยเนี่ย skill นี้มันมี ulti แค่เก้าวิแปดวิเอง ดู skill แรกกันฮะ อือฮะแล้วก็ยิงฮะ ยิงครบสี่ลูกฮะนี่ฮะเอา เอา แล้วก็ skill เนี้ยนี่ฮะทำลายพื้นที่อะไรอะ ทำลายพื้นที่ เจ็ดสิบห้าบวกเจ็ดสิบสี่ แล้วก็ skill แรกนี่ทำลายพื้นที่สองร้อยเจ็ดสิบฮะ ของ FENNIK' ก็เราจะลองออกของไปดูนะฮะ เราจะลองออกของดูแป๊บนึง บวกเงินแป๊บนึง แต่ผมไม่รู้บอกยังไงอะลอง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 ทดลองออกดู FENNIK' ก็จะเป็นพลังโจมตีนะ เอาโจมตีโจมตีใส่อะไรบ้างไม่รู้ ดาบอะไรเนี่ยดาบ นี่พลังโจมตีอันหนึ่ง ก็ผมอะไรว่าอะไรบ้างเนี่ย อืม อืม เอาที่ผมออกได้กัน นี่ แล้วก็หาอะไรวะ ดาบอะไรดาบนี่เนี่ยแค่นี้กัน ดู skill แรกกันนะปุ๊บ ดูนะฮะ ตั้งโอ้โหทำลายพื้นที่เยอะอยู่ วับ โอ้ เยอะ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  นี่ดู skill สามกัน โอ้โห บวกเก็บครึ่งหลอด ตาย เราก็จะนะ เอา เปิดคูดาวเอาเปิดคูดาวกันเราจะไปตี Dark Slayer อือหือ ดูหัวใกล้ตายตายไหมตายไหม เออตายไหมตายไหมโอ้ ตายอยู่ฮะ อืมโอ้ฟาร์มนี่ไวมากอยู่ฮะ ให้ปิดรถกูดาวก็อืมถือว่ายากอยู่ ไอไม่ได้ไอได้ไม่ได้ เฮ้ยปั๊บปั๊บนี่ฮะอือหือโอ้ โอ้ชี้อยู่ที่สองพันนะอืมถือว่ายอดเยี่ยมอยู่ฮะ นี่นะฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บเป็นไงฮะ โอ้โหนี่ก็ถือว่า ดีอยู่ฮะนี่ของฟินิกซ์ นะฮะฟาร์มโอ้โหไวไวไวมาก ไวอยู่ไวอยู่อ่าก็คลิปนี้ผมแค่มารีวิว ตัวว่าอันนี้ skill skill นี้มันว่ามันจะทำลายพื้นที่ได้ไหมแต่ผม แต่ผมได้เล่นมัน เล่นนั้นไม่ได้ทำลายอะไรไม่รู้ นี่ นี่ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ คลิปหน้าผมจะรีวิวอะไรคอยติดตามกันในวันต่อไปสวัสดี